สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนมเปรี้ยวกกอกนะคะน้องหมากกอก มาดูเพื่อนใหม่ของเปรี้ยวนะคะนี่นมเปรี้ยวมีเพื่อนใหม่แล้วโอ้โหจะโดนข่มขืนซะแล้ว เป็นน้องดำนะคะลูกลูกชายของน้องดำคนสวยคนนี้นะคะ นี่น้องดำตัวนี้เป็นตัวเมียเคยเป็นแฟนนิกกี้นะคะปีที่แล้ว แล้วน้องดำก็ได้รับอุบัติเหตุนะคะเอวลากเนาะคืนสภาพไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะดีนะคะที่ไม่เสียชีวิต อ่าคนนี้เป็นแฟนเป็นลูกชาย <laughs> ลูกชายของเขานะคะ แม่หนูนาพานมเปรี้ยวมาที่สวนผักนะคะเช้านี้ กำลังเปิดน้ำใส่ร่องผักอยู่นะคะ เข้ามารับชมบรรยากาศสวนผักนะคะ แล้วก็มีน้องหมาเล่นอยู่ที่สวนผักด้วยนะคะ ก็เป็นน้องหมานมเปรี้ยวของหนูนานั่นเอง โอ้พี่จิมมี่มาสวัสดีค่ะพี่จิมมี่ หานิกกี้บ่ ถ้าได้เห็นค่ะ ถ้าได้มาทางนี้ ลุงจิมนะคะพี่จิมมี่ตามหานมนิกกี้นะคะ ยังไม่มาเนาะโน่นนมเปรี้ยวนะคะนมเปรี้ยววิ่งเล่นอยู่ที่ถนนกับพี่ปีโป้นะคะ กับพี่ปีโป้แล้วก็น้องดำ นี่น้องดำคนสวยนะคะ นี่เอวก็ไม่ค่อยดีพี่ปีโป้ก็ขาก็ไม่ค่อยดีนี่นมเปรี้ยวอยู่ตรงกลาง นี่มาเล่นกัน มาเล่นกับหมาบ้านนี้นะคะ มาบ้านนี้ นู่นนะคะตัวขาวตัวขาวนี่คล้ายนิกกี้แต่ไม่ใช่นิกกี้นะคะ ตัวขาวนี่แต่เป็นเขาเป็นตัวเมียนะคะเขาอยากเล่นกับนมเปรี้ยว เป็นตัวเมียก็เลยจะดูตัวเล็กนิดนึง นี่คุณชายโป้นะคะลุงโป้นี่นะคะตัวดำ
ลุงโป้แล้ววิ่งตามพี่จิมนะคะพี่จิมขับรถจักรยานไฟฟ้าไปเมื่อกี้
เป็นลูกของ น้องดำนะคะเป็นลูกชายของน้องดำนี่นมเปรี้ยวรอน้องอยู่นมเปรี้ยวรอน้องมาเล่นด้วยอยู่ น้องไม่กล้ามานะคะน้องเห็นพี่ปีโป้แล้วไม่กล้ามา เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เห็นพี่ปีโป้แล้วจะมา พอไม่เห็นพี่ปีโป้แล้วก็จะมานะคะ นี่นอนรออยู่ เอามาแล้วเจ้าขาวมาแล้วค่ะเจ้าขาวนี้สีเดียวกับนิกกี้เลยนะคะ เป็นตัวเมีย แต่ก่อนก็ไม่กล้าเล่นด้วยกันเพราะว่ายังเด็กอยู่นมเปรี้ยวยังเด็กอยู่นะคะ เปรี้ยว เปรี้ยวโอ้บักลาดีใจได้มีหมูไหมบ่ลูกหึ พุ่นน้องคือบ่มาพุ่นน้องพุ่นโอ้ยย่านไอ้ปูบ่มาซ้ำ มาเล่นกัน มารับชมเพื่อนใหม่ของนมเปรี้ยวค่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้วนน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 รูปหล่อมาแล้วรูปหล่อมาแล้วกลัวพี่โป้ก็กลัว มามามา มาเล่นกับพี่เปรี้ยวแล้วพี่เปรี้ยวไม่มีเพื่อนลูกมา มาเร็วมาเร็วมาเล่นกับพี่เปรี้ยวเปรี้ยวเร็ว พี่เปรี้ยวไม่มีเพื่อนครับมามามา หนุนมองทางมองทาง สิไปดีคือบ่ไปดีเนาะอีแม่เอ้ย อีแม่หนูหน้าเอ้ยคือย่านแท้เนาะห้องก็ใหญ่เป็นบ้าวได้นี่ นี่ผมก็เป็นบ้าวน้อย นี่ อยากมาเล่นน้ำไอเปรี้ยวตอนน้อยๆพุ่นผมก็ย่านย่านนี่ ส่วนไอ้เปรี้ยวก็โอ้ยอยากเล่นน้ำนองบ่เลยรับได้นอนเว้นยามเว้น ซองหมอกกอกหมอกกอกยามมื้อเช้าก็มาอ่อนแต่แม่ให้พาแม่พามาเล่น แต่ก่อนก็เล่นกับไอ้นิน ไอ้นินเพิ่นก็เมื่อบ้านมุกดาหาร บักลาเปรี้ยวก็บ่มีหมู่เล่น อ่อนแต่แม่มาเล่นน้ำหมาหน่อยฟังนี่ อาศัยมาสวนผักค่ะ นี่มาสวนอีแม่ก็พามาสวนผักค่ะ มารดน้ำผัก หาลังเทื่อก็หดเลยนะคะสาดเลย หดบ่ได้ก็เปิดเอาค่ะเปิดเอาเปิดถิ่มไว้ให้มันชุ่มๆเนาะ เปิดถิ่มไว้ให้มันชุ่มๆก่อนหญ้าก็ขึ้นได้บาดในมือได้บ่ได้เปิด ได้มาเสียหญ้าได้บาดนี้ เอามาก็เล่นกันอยู่พุ่นค่ะไอ้ดำบ่ทันได้มาเด้อค่ะยังบ่กล้ามาอยู่ย่านอยู่ ย่านไอ้โป้อยู่ เมื่อบ้านอาดลาดพุ่นน่ะศรีสะเกษเอ้ยเนาะ ซุมนี้ก็เล่นกันต่อเอาย่างยานเทิงเล่นบาดนี่ น้องดำนี่บ่ทันได้คุ้นเด้อค่ะเอ้ยน้องขาวน้องขาว น้องขาวนี่ขาวสีเดียวกันกับนิกกี้เลย นี่เพิ่งจะคุ้นกับนมเปรี้ยวนะคะวันแรกนะคะที่เขาเล่นด้วยกัน วันแรก เป็นตัวเมียนะคะ เพิ่งจะคุ้นกับนมเปรี้ยว แต่ดำคุ้นคุ้นหลายวันแล้ว ดำหล่อคุ้นคุ้นหลายวันแล้วนะ เพื่อนใหม่ของผมเองครับ เปรี้ยวมาลูกมา <laughs> ก็เป็นภาพบรรยากาศยามเช้าที่บ้านกกอกนะคะนมเปรี้ยวอยู่ตรงนี้ค่ะ เปรี้ยวอยู่ตรงนี้มาแล้วเดี๋ยว หน้าบ้านลุงพลนะคะ พระบิณฑบาตกลับแล้ว เราก็มัวแต่เด็กๆนะคะพระบิณฑบาตกลับแล้ว อยู่กับน้องหมาค่ะเคลียร์ลูกๆเข้าที่นะ เคลียร์ลูกๆเข้าที่แล้วก็บอกนิกกี้กลับบ้านเรียบร้อย เอาขอบคุณครับผม